ครับ มื้อนี้มาวัดเด้อครับเด้อ มาวัดนะครับ นี่วัดโพธิสัตว์เต็มนะครับนี่ วัดใหญ่เลยครับเด้อวัดใหญ่ที่สุดเลยครับเด้อนี่ นะครับ นี่นี่นี่ ดูวิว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 อ่าวิวครับ ข้างล่างนะครับเด้อข้างล่าง วิวข้างล่างครับอยู่ข้างล่างครับ อยู่ข้างล่างนะครับเด้อ สูง ข้างล่างข้างล่าง โอ้ยเห็นคักๆครับ รถจอดข้างล่างนะ ย่างกันว่า แดงๆอยู่ ครับ ครับถ่ายไปครับ นี่ เห็นไหมชัดๆเลยนะครับน่าเห็นไหม อ่าชัดๆนะครับเด้อเดี๋ยว เดี๋ยวจะย่างไปไกลครับเดี๋ยวจะย่างไปไกลท่านจะขอไปหาเพิ่นอยู่ เดี๋ยวขอไปไกลครับ ทางขึ้นมีอ่า ครับ เดี๋ยวย่างขึ้นไปกันครับอ่า